ค่ะร้านคุณลุนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะมาอัปเดตล้อนะคะ นี่ค่ะล้อเวลหลักพันทุกชุดนะคะล้อกว้าง 8.5 ค่ะนะคะ มีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ แนวออฟโรดก็มีนะคะ นี่ค่ะนะคะ ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กเวลนะคะ D1 FC ค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะล้องานเลนโซ่ค่ะ ยางก็เลนโซ่นะคะ255 50 18 ปี 21 นะคะ นี่ค่ะล้องานเลนโซ่เลยนะคะล้อเงาๆนะคะ ชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถ5รู114นะคะ นี่ค่ะล้องานเลนโซ่นะคะ นี่ค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวล N5 SE ค่ะล้องานหนุ่มเม้งนะคะ N5 SE ล้อเงาๆเลยนะคะ ออฟลึกนะคะล้องานหนุ่มเม้งค่ะ ยางปี 23 นะคะ ยางปี 23 เลยใส่รุ่น6รูค่ะนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้า 265 40 18 นะคะ คู่หลัง 295 35 18 ค่ะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้แม็กเวลค่ะล้อ KM นะคะล้อ KM ค่ะนะคะออฟลึกนะคะล้อเงาๆเลยนะคะ ยางนะคะ ยาง 245 45 18 นะคะ คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่ค่ะ ยางชุดนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะแม็กเวลนะคะ KM นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทเลยนะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะ ยาง 2427 นะคะ 8,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะก้านยก SUV มาจัดโปรนะคะล้อใหม่แกะกล่องค่ะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ปี 24 ค่ะ เอาไปราคาเพียง 1,900 บาท ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ปี 24 นะคะ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานะคะ 1,900 บาทจัดให้มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ยาง 265 60 18 ค่ะ ล้อก้านยกสีเทากันค่ะ กว้าง9ออฟ0นะคะ นี่เลยค่ะ ยางนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ราคานี้รีบเลยนะคะ ล้อใหม่รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ปี 24 ค่ะ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac TC 005 นะคะ กว้าง 8.5 4 วง ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ปี 22 ค่ะ จัดโปรไปเลยนะคะ ยางดอกแน่นๆเลยค่ะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ล้อกว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะนะคะ 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Mac SSR ค่ะ SSR กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ยาง 235 4 58 นะคะ คู่หลัง 245 4 58 ค่ะ ปี 21 1 คู่ 24 1 คู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ใครหาสเปคนะคะ นี่ค่ะ นะยางแคบๆนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ไม่ล้นนะคะรถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้นะคะ ไม่ล้นชุดนี้นะคะรถตู้ก็ใส่ด้วยได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ 11,900 บาทค่ะ ราคานะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะรถเก๋งค่ะ เนี่ยค่ะแม็กรถเก๋ง RE 30นะคะ ยางปี 22 ค่ะ ยางดอกแน่นๆเลย ราคาชุดนี้ 5,900 บาทค่ะ ล้อสวยๆเลยสีเดิมนะคะ ฝาครบนะคะ ชุดนี้ค่ะล้อเลนโซ่นะคะล้องานเลนโซ่เลยยางปี 22 ค่ะ ยาง BF ด้วยนะคะ ดอกยางแน่นๆเลย 5,900 บาทนะคะ TE 4ลูนะคะเนี่ยค่ะรถเก๋งสีขาวนะคะ ยางปี 23 ค่ะนะคะ 5,900 บาทเหมือนกันนะคะรถเก๋งนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac E Band กว้าง 8.54 วงค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถค่ะล้องานไทยสวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ราคา 8,900 บาทค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ แล้วก็มีล้อ V Series ค่ะ ล้อ V Series 5 รูนะคะ เนี่ยค่ะ จัดให้ 1 ชุดนะคะ นี่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์เอาไปราคา 13,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อเวลนะคะ ยางปี 20 ค่ะ 265 60 18 นะคะ ยางดอกแน่นดอกหนาเลยล้อเงาเงา7,900 บาทนะคะ ราคา แล้วก็แม็กใบพัดล้องาน JP นะคะ ยางปี 22 ค่ะ ยางดอกหนาเลย 255 58 ค่ะ อันนี้เอาไปราคา 7,900 บาทค่ะ แม็กเวล N5 RS ค่ะล้องานหนุ่มเม้งยางปี 22 นะคะ ราคา 8,900 บาทค่ะนะคะล้องานโปรแม็กนะคะ SE 37 กว้าง 8.54 ลูก ชุดนี้ 7,900 บาทค่ะ แม็กเวลออฟลึกค่ะยางปี 24 255 50 18 นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะก้านยก SUV สีดำหยอดแดงยางปี 22 นะคะ ชุดนี้ราคา 19,000 บาทค่ะ นี่ชุดนี้นะคะ Mac TE 37 หยอดแดงค่ะ รัดด้วยยางนิโตะค่ะ ปี 20 นะคะ255 50 18 ค่ะ ยางนิโตะดอกยางแน่นๆนะคะ ใช้ยาวเลยนะคะ ยางนิโตะนะคะ TE 37 หยอดแดงค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีก้านยกนะคะก้านยก SUV ยางนิโตะปี 23 ค่ะ ยาง 255 55 18 ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลย ยางนิโตะปี 23 นะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อ D1SR นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ ล้องานเลนโซ่จะบอกว่าชุดนี้ล้อสวยกิฟไร้รอยไม่มีตำหนินะคะ ล้อเงาๆเลยค่ะ ยางดอกแน่นๆ ยางดอกหนาค่ะ 265 60 18 ค่ะ ล้องานเลนโซ่นะคะ อันนี้เอาไป 7,900 บาทค่ะ ล้อสวยกิฟเลยกว้าง 9.54 วงนะคะ กว้าง 9.54 ลูกด้วยหน้าหลังเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ SE 37นะคะ กว้าง 8.54 วงค่ะ ไม่ล้นนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้ 7,900 บาทค่ะ ล้องานไทยด้วยนะคะ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะก้านยก SUV นะคะล้องานนะคะ เป็นล้องานไทยยาง 255 55 18 นะคะ ปี 22 ค่ะล้อยางสวยกิบค่ะ เหมือนเบิกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ยางดอกแน่นดอกหนาเลยนะคะ นี่ค่ะล้องานไทยค่ะล้อยางสวยกิบเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนะคะสำหรับนาวาร่านะคะ มีมา 1 ชุดนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยแม็กใส่นาวาร่าตรงรุ่นนะคะ ชุดนี้แม็กใส่นาวาร่าตรงรุ่นค่ะ มีแค่ชุดเดียวนะคะล้อนาวาร่าตรงรุ่น ยาง 255 55 18 ค่ะ ปี 21 ค่ะ เนี่ยค่ะ ยางดอกแน่นเลย เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะล้อนาวาร่าตรงรุ่นค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็ก RE 30 ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้ใส่ล้น 6 รูราคาอยู่ที่ 6,900 บาท แล้วก็มีก้านยก SUV ค่ะ กว้าง 9 ออฟ0ยาง 275 40 18 4 เส้นนะคะ ยางปี 22 นะคะ ก้านยกสำหรับรถตัวเตี้ยอยากใส่นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มี TE 37นะคะ ใส่ล้น 5 รูยาง 255 50 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี TE 37หยอดแดงยางนิโตะนะคะ 265 60 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ แม็กเวลนะคะ D1SR นะคะล้องานเลนโซ่ใส่ล้น 5 รูนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ N5RS นะคะล้องานหลุมมิงออฟลึกๆเลยยาง 255 50 18 ค่ะนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ TE 37หยอดแดงนะคะ ใส่รถ 5 รูกว้าง 9.54 วงค่ะ ยาง 245 45 18 4 เส้นค่ะ ชุดนี้เอาไป 4,900 บาทค่ะ จัดไปนะคะ 4,900 บาทนะคะ เฉพาะคลิปนี้เลย 4,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะล้อ 5 รูสีขาวนะคะ 6,900 บาท แม็กเวลออฟลึกค่ะ 7,900 บาท แม็กเวลฟาส9ขอบทองนะคะ 1,900 บาท ก้านยกนะคะ 7,900 บาทค่ะ แม็กใบพัดยางนิโตะปี 22 ค่ะ 5,900 บาทค่ะ ล้อเวลงาน JP นะคะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็ก้านยก SUV ค่ะ พร้อมยางโยโก 265 60 18 ค่ะ อันนี้อยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ แล้วก็มีแม็ก RE 30นะคะ ล้อสวยๆ ยางสวยๆ หรือยาง 255 58 ค่ะ 7,900 บาทค่ะ ก้านยก SUV ยางนิโตะนะคะ 265 60 18 ค่ะ 9,900 บาทนะคะ อันนี้แม็กใบพัดขอบ 20 นะคะ ขอบ 20 ค่ะ ยาง 265 50 20 นะคะ จุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดนะคะ แม็กใบพัดชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไป 4,900 บาทค่ะนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ เอาไป 4,900 บาทนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 23 นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ4วงนะคะยางใช้ได้ทุกเส้นนะคะแต่ว่าดอกก็จะประมาณนี้นะคะราคา 4,900 บาทค่ะ เนี่ยค่ะแม็กใบพัดนะคะ แม็กใบพัดขอบ18ยาง255 50 18นะคะชุดนี้ราคาทั้งแม็กทั้งยาง4ล้อค่ะ 4,900 บาทนะคะชุดนี้แล้วก็มีล้อ CE 28ค่ะชุดนี้ล้อ CE 28อันนี้ 5,900 บาทค่ะใส่รถ5รู114นะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะมีล้อออฟโรดแล้วก็ล้อเปล่าค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีล้อออฟโรดขอบ16นะคะมี3ชุดแล้วนะคะนี่ค่ะแม็ก TE 37นะคะยาง โอตานิปี21นะคะ265 70 16นะคะยางสวยๆเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะอันนี้แม็กหยดน้ำนะคะออฟโรดนะคะเนี่ยค่ะยาง265 70 16นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะอันนี้ซูดนะคะยาง265 70 16ค่ะปี21นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กใบพัดขอบ18นะคะชุดนี้แม็กใบพัดขอบ18ค่ะเอาไป 6,900 บาทค่ะยางบิดโตนนะคะ 6,900 บาทนะคะแม็กใบพัดล้องานไทยค่ะนะคะ 6,900 บาทเลยแล้วก็ล้อเปล่าค่ะนี่ค่ะใครหาล้อเปล่านะคะ TE 37นะคะล้อเปล่านะคะ4วงราคาอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ ล้อเปล่า4วงนะคะ 3,900 บาทค่ะแล้วก็ใครอยากได้ล้อออฟโรดนะคะล้อออฟโรดหยดน้ำนะคะล้อเปล่านะคะ นี่ค่ะล้อเปล่า4วงเอาไป 6,900 บาทค่ะ 6,900 บาทนะคะล้อหยดน้ำขอบ16ค่ะ 6,900 บาทค่ะ แล้วก็ล้อเวลนะคะล้อเวลล้อเงาเงาทุกชุดนะคะล้อเงาไม่มีขี้เกลือค่ะเนี่ยค่ะ ล้อเวลล้อเงาเงาเลยไม่มีขี้เกลือเอาไป 4,900 บาท D1 SZ ล้องานเรนโซ่อันนี้4วงนะคะก็เอาไป 4,900 บาทเนี่ยค่ะแม็กเวลอันนี้ก็เอาไป 4,900 บาทใส่รถ5รู114นะคะเนี่ยค่ะล้อเวลนะคะล้องานทั้งนั้นนะคะชุดละ 4,900 บาทค่ะแล้วก็มี D1 SF นะคะเป็นล้องานเลนโซ่ค่ะ D1 SF นะคะล้องานเลนโซ่ฝาครบเลยล้อเลนโซ่ล้อสวยกิฟเหมือนเบิกใหม่นะคะล้อเปล่านะคะเอาไป4วงเลย 6,900 บาทค่ะอันนี้ล้องานเลนโซ่นะคะ 6,900 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะใครสนใจนะคะร้านพูลูนยางแตกนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ 0951199659 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นะคะ 8811156 นะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรนะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะคะ 0968811156 นะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ หรือว่าใครมีล้อเดิมล้อแต่งสภาพไหนก็ได้นะคะ อยากจะมา turn นะคะ รับ turn ล้อทุกสภาพเลยนะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ นี่ค่ะนะคะร้านพูลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ